ดาวศุกร์จะย้ายเข้าราศีธนูในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม เป็นมหาจักร ส่งผลให้ สาม ลัคนาราศีแข็งแกร่งขึ้น ลัคนาราศีตุล ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว จะย้ายเข้าภพแห่งสังคมเพื่อนฝูงและการเดินทาง ก่อนหน้านี้อ่อนแรงจึงเครียดง่าย กังวลกับสิ่งที่ยังไม่มาถึง พอดาวย้ายจะมีโอกาสได้เดินทางหรือพบปะเพื่อนฝูง ทำให้มีพลังบวก การท่องเที่ยวและเพื่อนๆช่วยให้ผ่อนคลายได้ ลัคนาราศีพิจิก ดาวศุกร์เป็นดาวความรัก จะย้ายเข้าภพการเงิน ก่อนหน้านี้ดาวอ่อนแรง ทำให้มีปัญหาจุกจิกกับคนรัก มีการทะเลาะเบาะแว้ง พอดาวย้าย ความขี้นอยจะหายไป คุยกันรู้เรื่องขึ้น ฟังกันมากขึ้น ปรับความเข้าใจกันได้ดี ความรักก็แข็งแกร่งขึ้น และลัคนาราศีเมษ ดาวศุกร์เป็นดาวการเงิน และดาวความรัก จะย้ายเข้าภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง ก่อนนี้อยู่ในภพมรณะและอ่อนแรง การเงินขัดสน ความรักปวดหัว พอดาวย้าย เงินจะแข็งแกร่งขึ้น รายรับมั่นคง รายจ่ายจุกจิกจุกจิกหายไป ความรักก็ดีขึ้นด้วย โสดได้แฟน คนที่มีแฟนจะเข้าใจกันดีขึ้น ถ้าชอบคำทำนายพิมพ์ที่คอมเมนต์ว่า ขอให้ดวงแข็งแกร่งค่ะ